โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยครับผมนะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA ในโหมดออฟไลน์แล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานประมาณ3-4 เดือน ถึงปะวะ พูดไปก่อนนะครับโอเคก็ผมก็กลับมาแล้วนะ
How do you write a resume when you haven't done anything?
ครับ จากที่โดนแบนมึงพูดอะไรฮะมึงพูดอะไรพูดมากไปนะ หลังจากที่โดนแบนนะครับแล้วก็แรกมันก็ผมก็จะทำออฟไลน์แต่ว่ามันลง mod แล้วมันเด้งนะครับผมก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยซื้อเกมใหม่แม่ง
If I'm a film producer's wife, I gotta look the part.
โอ้อีเจเข้ามา ทำไม
I guess you do.
อ๋อ นี่ลูกสาว โอเค อันนั้น คือแม่ มาข้างล่าง ก็คือเนี่ยมันก็ ลง mod ไม่ได้ ลงแล้วมันก็เด้งไง ผมก็เลยซื้อเกมใหม่มาปุ๊บ มันก็เล่นออนไลน์ได้ เล่นออฟไลน์ก็ลง mod ติดหมดนะ ผมเพิ่งจะมาลองลง mod เมื่อเช้าเนี่ย เพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่ติดอีกอะ
You wouldn't want your film friends knowing you married a stripper.
กูพูดอะไรงงๆก็ไม่รู้แหละ
<laughs> Oh, are you kidding me?
โอ เควันนี้ ก็มีรถคันนี้นะครับ
They're all married to strippers.
เป็น D-Max ปี 2006 แล้วเปล่าเนี่ย เป็น X Series ด้วยนะ โอเค หลังจากที่ห่างหายไปนานแล้วก็กลับมาแล้วนะ ลง mod โอเค แล้วคันนี้ก็เป็นรถของคนไทยเราเอง ไทยทำเองกับรถของคนไทยอีกอะนี่ไปทะเบียนสส9บุรีรัมย์เนี่ย
We can afford this now, right?
โอ เค
Ah, sure we can.
ล้อแม็กอัน นี้ มาลงที่หลังอีกทีนึงนะครับ ลงเป็นแพ็คเลยเนี่ย สุดยอดสวย เขียนว่าหมูหยองแมป Racing Black 100% ด้วยนะ X Series Isuzu นี่ 2.5 DVI มาขึ้นรถกันเลยดีกว่า ไม่ได้เล่นมานานเว้ย มอดเมื่อเช้าจริงๆมันก็ลงไม่ได้ครับ ผมก็เลยลบเกมลงใหม่ 3-4 รอบนะ มันก็ปรากฏว่าได้นะครับผม ตอนแรกมาใส่มอดรีดุกก็มันเด้งอะเลยเปลี่ยนเป็นมอดภาพอีกอันหนึ่งแล้วกันนะ อันนี้จะดูแบบธรรมชาตินะจะดูซีดๆเหมือนโลกแห่งความจริงของเรา โอเค จะไม่สดใสมากเกินไปนะผม ลงมอดมาเต็มที่ครับ ลงมา 4-5 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จนะ โอเค เดี๋ยวอาจจะมีวันพรุ่งนี้หรือว่าวันอาทิตย์ก็ไม่รู้นะ ผมจะลงคลิปรัว 3-4 คลิปเลยเพราะว่าผมก็ไม่อยู่ 3 วันหลังจากนั้น โอเค ไง วางดีแม็กครับ สวย อันนี้ก็นานแล้วทำลงมานานแล้วเป็นรถสปอร์ตระดับ GTA แซมนะ เอามาชนสุด โอเค ไป ขับเล่นกันดีกว่าเรา ดูภายในดูภายใน นี่ข้างในเป็นไงล่ะ เฟี้ยว สุดยอดครับผม ทีนี้ หนอน ป้ายทะเบียนไทยด้วย จุดเด่นทีนี้ ป้ายทะเบียนไทยมันทำยากผมก็อยากทำเหมือนกัน ผมเคยทำแล้วตอนตัวเกมก่อนยังไม่โดนแบนแต่ว่า มันทำนานอ่ะกว่าจะทำได้มัน ดิฟ มา เดี๋ยวผมซื้อตอนมันลดจริงๆนี่ผมมีประวัติกับเกม GTA มาหลายครั้งหลายครามากนะตั้งแต่สมัยก่อนเลยคือช่วงแรกๆผมก็ยังไม่มีคอมนะแต่ว่าสมัยก่อนมี PSP ครับ บ้านผมก็มี PSP ใช่ผมก็ไปซื้อ GTA มานะครับ ซื้อ GTA V มา ก็มาเล่นนะครับ แม่งเสือกออนไลน์ไม่ได้นะซื้อมา 1,500 กว่าๆมันออนไลน์ไม่ได้ผมก็งงเหมือนกันจริงๆมันต้องมีคีย์อยู่ข้างในนะแต่เพราะว่าผมหาไม่เจอ มันก็ไม่น่าจะมีด้วย นะแล้วก็เล่นไปเล่นมาแผ่นพังครับผมนะใส่เครื่องทีแม่งเกมค้างเลยนะไม่ว่าจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เกมจะค้างตลอดผมก็ จบแล้วซื้อมา 1,500 จบแล้วอันนั้นก็คือปล่อยมันไปนะก็เลย หลังจากนั้นประมาณ2 ปีเนี่ยก็ไอ้3 ปีดินะซื้อ GTA V ได้3 ปีก็มีคอม ไม่ถึง3 ปี2 ปีหน่อยๆก็มีคอมนะมีคอมก็ซื้อ GTA V มาเล่นกันนะอยากเล่นไงซื้อมาเล่นแล้วมันลง ที่ผม เล่นออนไลน์ได้ เล่นออนไลน์ได้ก็รู้สึกดีเนี่ยก็เลย นะ ตังค์มันหายากนะทนไม่ไหวนะเปิดโปรแม่งจบเลย 2,000 ล้านจบเลย เนี่ยโดนแบนไปไอดีนะ ก็รอเดือนนึงนะพอมันปลด ก็ยังไม่เข็ดนะยังจะไปเปิดโปรใส่มันอีกเรียบร้อยครับ แหมกดไอ้นี่อะไรวะ unlock achievement แม่งหมดทุกอย่างปุ๊บจบ คราวนี้ถาวรแล้วพอโดนถาวรนี่ไงต่อ พอช่วงรถปุ๊บช่วงรถผมซื้อพอซื้อมาผมซื้อ GTA มาซื้อไปตอนนั้น มันมีช่วงหนึ่งที่มันลดเหลือ800 กว่า 800 ปลายๆซื้อมาปุ๊บ แล้วก็ผมก็ โง่มากก็เลยเอาไอตัวใหม่ที่ซื้อมา login กับตัวนี้นะครับก็คือมา login กับ Steam เก่าก็คือลบเกมในทาง Steam เก่าออกแล้วก็เอา ซื้อ GTA ใน Steam เก่าต่อ แล้ว Social Club เสือก login กับ Steam จบ เสีย900 บาทฟรีแม่งชิบหายจริงชีวิตกู หลังจากนั้นมาก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆก็ ซื้อเนี่ยซื้อ GTA อีกรอบหนึ่งเนี่ยตอน700 799มั้ง ตอน Summer Sale เนี่ย เหลือ700 กว่าเนี่ย ซื้อมาปุ๊บโอเค ตอนนี้ใช้ได้จริง
Period dramas.
นะ ชีวิตโคตรลำบากนะแหมนอกเรื่องรถมานานแล้วโอเค แล้วก็มาที่รถของเราต่อ D-Max แว้นเลยแว้นติดเทอร์โบอย่างนี้ต้องติดเทอร์โบ ติดไปเลย นอนเข้าโรงงานไปเลยลูก เฮ้ยเฮียชนเสาชนเสา นี่ผมก็ยังไม่ลง mod อะไรมามากนะก็เลยไม่ค่อยจะมีอะไรเล่นนะ อันนอน โอ้ โอ้ ไงล่ะผมขับถึงกับตายผมขับผู้หญิงด้วย อะไรมีผู้หญิงมาขับรถส่งสิ่งส่งของ ไม่ลูก ก็เดี๋ยว GTA Online เดี๋ยวผมก็อาจจะมาอัพให้นะเพราะว่า ตอนนี้กำลังช่วงกำลังเก็บตังค์อยู่ เก็บตังค์ทำนู่นทำนี่ซื้อบ้านซื้ออะไรบ้าง บางทีก็ไม่ไหวก็ชักการ์ดไป ล่าสุดนี้ชักการ์ดไป8 ล้านครับผมไป 2,000 กว่า ไม่ถึง 2,000 หรอกผมซื้อใน G2A ซื้อ G2A ราคาก็เลยถูกเว็บ G2A G2A ย้ำว่า GTA ขายถูกมาก ชักการ์ด ไอเมกาโลดอน โอเค มาเลย เอายังจะขับชนพี่อีกน้องน้องเอ๋ย ไปเดี๋ยวเรา ไปร้านเบนนี่ เดี๋ยวเราไป เปลี่ยนโฉมรถกันหน่อย เราจะเอาเป็น เปลี่ยนล้อนะ ลง mod มาเยอะมากแล้วไม่ลองใช้เลย ไอ้ mod ภาพอันนี้มันจะดูบับแสงหน่อยเวลาเปิดไฟไปบางคันนะเฉพาะ mod บางคันไม่เป็นทุกคัน เช้าลง Evo ไปแหมอย่างสวยครับเปิดไฟที นึกว่าเกมพัง <laughs> เนี่ยแสงนี่จ้าเต็มหน้าจอเลยนะครับเหลือแค่ไอเนี่ยโผล่ไอรูปเข็มไม้ข้างล่าง นะ ตอนแรกผมก็ลง mod ไม่ได้ครับ ผมลงตอนแรกผมลง Redux ไว้ไงแต่ทีนี้ Redux หรือ Redux ก็ไม่รู้นะก็ลงสคริปต์ทุกตอนเน็ตไม่ได้ไม่รู้มันเป็นไรนะ แต่ตอนนี้ได้แล้วเพราะว่าไม่ลง Redux เนี่ยมาเรามาเปลี่ยนล้อกัน เราจะเปลี่ยนเป็นออฟโรดนะครับเลือกเป็นโคม ล้อไหนดี เฮ้ยอันนี้เท่อะ เดี๋ยวเลื่อนดูเรื่อยๆ โอ้โหเฮ้ยอันนี้ดีกว่าบอมสติกเกอร์จัดไปครับผม
So long.
โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้โห เราก็ทำการยกสูง กลายเป็นออฟโรดแล้วนี่ เป็นไงล่ะ มันดูก้างๆมาหน่อยนะ โอ้ยโอ้โหชน ใจเย็นลูก ช่วงนี้เวลาผมอัพคลิปนะผมก็อัดปุ๊บลงปั๊บเลยเพราะว่ามันจะได้ลดเวลาในการ อัพคลิปหรือว่าการลงคลิปไปด้วยนะเพราะว่าบางทีแบบผมต้องเป็นลง render อะไรอย่างงี้ตัดต่อ render มันก็ render ไปอีก 3-4 ชั่วโมงก็เสียเวลามาก คือว่าอัดแม่งก็ลงไปเลยนะช่วงนี้ ก็อยากจะลงคลิปอยู่แหละแต่ว่า ก็เว้นว่างกันมาหลายอาทิตย์นะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ โอเคช่วงนี้ผมก็จะมาปล่อยกันรัวๆนะครับผม เนี่ย D-Max เรา กลับมาเรื่อง D-Max กันต่อ เนี่ย มีลานจอดรถด้วย มาจอดรถมาชมรถกัน โหลดจะโหลด ไว้เท่าเดิมกัน นี่เหมือนแบบ D-Max ล้อเปิด นี่คือสุดแล้วใช่ไหมเอาลงอีก ประมาณนี้ เตี้ยไปเตี้ยไป ขึ้นหน่อยโอเค มาดูฝากระโปรงรถกันนะครับ ที่จริงไอตัว Entrance Active Cleaner เนี่ย ตัว34ตอนแรกมันไอ้นั่นไม่ได้นะ มันเปิดประตูรถไม่ได้นะ ตอนนี้ได้แล้ว ก็อัปเดตใหม่ เฉพาะ34นะ3อื่นเปิดได้หมด นี่ไงล่ะ เราลงไปดูกันนะ ดูเครื่องยนต์นี่ โอ้ อันนี้ scope กากหรือว่า texture กาก เนี่ยน่าจะ texture เป็นที่ texture หรือเปล่า ไม่รู้นะผม ตรงนี้ก็เขียนว่า Isuzu เนี่ย Isuzu อะไรเนี่ย iTech อะไรสักอย่างเนี่ยผมตรงนี้ก็มองไม่เห็นแล้วแม่งลางเกิน นี่เครื่องยนต์แต่งแบบไทยๆ สไตล์รถเครื่อง 2,000 แรงๆ เนี่ย ข้างในนี่ รถประเทศเราใช้เครื่องกันแค่ 2-3 พันนะแต่ว่าถ้าเป็นอเมริกาอย่างนี้ไม่ใช้เครื่อง 5-6 พันกันเครื่องโคตรใหญ่ข้างใน กระบะบ้านๆ ของอเมริกานี่เขาใส่นั่นนะใส่ V8 นะ 8 ทับเจอร์โอ้โหโคตรลั่นบอกเลย เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติกี่ speed เนี่ยไม่ใช่อัตโนมัติเกียร์ manual ธรรมดาเนี่ย น่าจะ6 speed เนี่ย ดูไม่ออก รถเราก็สุดยอดเนี่ยสวย รู้สึกว่าคุณไร้สาระมากเลยรู้สึกว่าสมัยก่อนผมทำคลิปดีกว่านี้เยอะเนี่ยแต่ว่าอาจจะไม่ทำนานเนี่ย แม่งรถกูเป็นล็อกกระเป๋าเลยชิบหายเลย โอเค ปิดประตูรถก่อน frame rate ตกมากเลย น่าจะเป็นผลจากการลง mod เนี่ย กว่าจะปิดแต่ละอันยากกดคลิกแม่ง จบ
I'm sorry about
โอเค
Ah, crap.
frame rate เหลือ24ก้มหน้าหน่อย เลย อ๋อ
You fool!
ยูโฟ ติดรัวใส่หน้าไปเลย ไปเลยนี่ นั่นคันเร่งค้าง ไงชนกำแพงไปแล้ว มาขับแบบ first person มั่ง มันเกี่ยวกับการตั้งเวลา ด้วยหรือเปล่า กี่ทุ่มแล้วก็ไม่รู้เอาเป็น morning ดูลื่นขึ้นมาหน่อยนึง ปรับสักขึ้นมาสัก 2-3 frame rate แล้วก็ปรับสภาพอากาศเป็น ตา sunny เป็นไงเคลียร์ ตา sunny ดีกว่ามีเมฆด้วยสวยดี โอเคครับผมไปเลย ยาวๆบางทีผมขับออกนอกเมืองอย่างเงี้ยโอ้ frame rate ขึ้นมาค้าง60เลย อาจจะเป็นว่าผมปรับภาพสูงด้วยก็ได้ ผมปรับภาพสูงไว้แล้วเปล่าด้วยอันนี้ ไม่ไปดูนะครับผม ไม่สูงนี่หว่าจอก็รับไว้นี่หว่า น่าจะเป็นผลมาจากการลง mod ภาพสวยมั้ง น่าจะเป็น โอ้โคตรเคลียร์ตา sunny จริงๆ แล้วผม บะด้านล่างออฟโรด ความไหมความไหมไม่ความนะไปเลยไปต่อ นอน นี่มีดิฟ ถ้ารถคันนี้เป็น add-on น่าจะแรงกว่านี้โอ้โหดูดิ เป็นรถบังคับเนี่ยที่มันบั๊กพวกเวลาฝากระโปรงประตูรถอะไรอย่างเงี้ย texture bug texture อ่ะใช่ใช่ นอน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  นี่มันบางระจันชัดๆกดตูดแม่งขับขวางทางตายไปซะ นอน เสียงผมก็อาจจะเบาหน่อยนึงครับแล้วก็มีเสียงไมค์ช็อตด้วยเอ้ยโหนี่ผมลืมเช็คไมค์น่าจะช็อตหนักมากอย่างปกติผมจะเช็คไมค์ทุกรอบก่อนอัด แต่วันนี้ไม่เช็ค โอเคผมก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้คลิปหน้าอาจจะมาทำดีไว้ <laughs> นะอันนี้มันดูแบบยังไงดูแบบคุ้นๆเขินๆอยู่นะมือใหม่หัดทำเนี่ยไม่ได้ทำนานโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผม โอเคก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหรือ stream อะไรใหม่ๆของผมนะครับ เดี๋ยวผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย ถึงกระจกแม่งทีนึงนะประชดไอ้พวกเด็กเก่าๆนะ